สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลิปสอนเทคนิคดีๆในเกม Don't Starve กันอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมืดมนมืดมนเล็กน้อย คราวนี้เราเลยเตรียมอะไรที่มันสดใสสดใส cute cute มาฝากเพื่อนๆชดเชยจากคราวที่แล้วกันบ้าง นั่นก็คือเคล็ดไม่ลับเกี่ยวกับการเลี้ยงนกนั่นเอง บอกเลยว่าการเลี้ยงนกในเกม Don't Starve นั้นทั้งง่าย แล้วก็มีประโยชน์สุดๆเลย แถมยังสามารถใช้แต่งฐานได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นผู้เล่นมือใหม่รู้ไว้ไม่นกอย่างแน่นอน แล้วถ้าเกิดเราอยากเลี้ยงนกขึ้นมาจะเริ่มต้นยังไงดีล่ะ แล้วประโยชน์ของมันมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไป แต่ก่อนจะเลี้ยงนกได้เราก็ต้องมีกรงนกแล้วก็ตัวนกซะก่อน โดยนกจะเป็นนกชนิดไหนก็ได้มีประโยชน์เท่ากัน แตกต่างกันแค่เรื่องความสวย เมื่อเราได้อุปกรณ์ครบแล้วก็รีบกลับฐานมาสร้างกรงนกและกับดักนกกันเลยดีกว่าค่ะ กรงนกเนี่ยอยู่ในโหมด structure ที่เป็นรูปค้อนแบบนี้ เมื่อหาทำเลเหมาะๆได้แล้วก็วางได้เลย ส่วนกับดักนกอยู่ในโหมด Survival ที่เป็นรูปเชือก เหมือนเชือกผูกคอแบบนี้ ทำไมมันดูไม่ค่อยเป็นมงคลเลยวะ เมื่อสร้างกับดักนกขึ้นมาได้แล้ว ก็จัดแจงวางลงสักที่ตรงไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่บอกว่าที่ไหนก็ได้แล้วลงไปวางใต้ดินอะไรแบบนี้นะ ไม่ต้องพยายามขนาดนั้น ทำตรงไหนก็วางตรงนั้นแหละ ถ้าเกิดใครมีเมล็ดพืชก็สามารถกดใช้เป็นเหยื่อล่อได้เหมือนกัน ทำให้นกบินลงมาติดได้ไว แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร นกก็ติดเหมือนกัน เพียงแต่ว่าจะช้ากว่านั่นเอง โอเค นกบินลงมาติดแล้วเร็วมากๆรีบเก็บนกออกมาจากแทร็ปแล้วก็ลากไปใส่ในกรงนกได้เลย แต่ระหว่างนี้ก็อย่าเผลอไปกดคลิกขวา Murder นะ อันนั้นน่ะนกเศร้าเลย <laughs> เมื่อนกเข้าไปอยู่ในกรงก็ถือว่าเสร็จแล้วละค่ะ ง่ายสุดๆไปเลย มาถึงประโยชน์ของการเลี้ยงนกกันบ้างดีกว่า ซึ่งบอกเลยว่ามีอิทธิพลทั้งเรื่องอาหารและการปลูกพืชสุดๆ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์แปลงอาหารชั้นดีที่ทำให้เราได้รับวัตถุดิบชนิดใหม่อย่างง่ายดาย แถมยังถือเป็นอุปกรณ์สำหรับรีไซเคิลอาหารชั้นยอดสำหรับ player ที่มีอาหารเหลือเยอะจนล้น หรือ player ที่มีอาหารใกล้เน่า แต่ถ้าจะปล่อยอาหารเน่าไปเนี่ยก็น่าเสียดายอีกด้วย เพราะว่าเราสามารถนำวัตถุดิบอาหารไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ พืชผักผลไม้และไข่รวมถึงเมล็ดพืชให้มันกิน เพื่อให้มันแปลงวัตถุดิบนั้นๆเนี่ยให้กลายเป็นอย่างอื่นได้นั่นเอง ประกอบด้วยไข่และเมล็ดพืช จุดเด่นของมันอยู่ที่ไม่ว่าอาหารที่เราให้มันกินเนี่ยจะใกล้เน่าขนาดไหน แต่สิ่งที่มันอึออกมาให้เนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่มีค่าความสดเต็ม 100% เสมอ ด้วยเหตุนี้มันถึงเรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์รีไซเคิลอาหารเน่าเสียให้กลับมาสดใหม่ได้อีกครั้งนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันสามารถเปลี่ยนอาหารประเภทไหนให้กลายเป็นอะไรได้บ้างค่ะ ข้อแรกเลยก็คือ เปลี่ยนไข่และเนื้อสัตว์บางประเภทในทุกระดับความสดให้กลายเป็นไข่สด 100% ส่วนข้อ 2 เปลี่ยนผักผลไม้บางประเภททุกระดับความสดให้กลายเป็นเมล็ดพืชชนิดเดียวกัน 1-3 เมล็ด บวกโอกาส 50% ในการได้เมล็ดพืชธรรมดาเพิ่มด้วย ข้อ 3 เปลี่ยนเมล็ดพืชธรรมดาทุกระดับความสดให้กลายเป็นเมล็ดพืชธรรมดาที่มีความสดใหม่ 100% จากข้อ 1 เราสามารถรีไซเคิลไข่ทุกระดับความสดให้กลายเป็นไข่สด 100% ได้ แสดงว่าเราจะมีเมนูไข่กินได้เรื่อยๆ ไม่มีวันเสียเลยทีเดียว เหมือนเอาไข่เก่าไปแลกไข่ใหม่เรื่อยๆนั่นแหละ ส่วนเนื้อสัตว์ถึงแม้ว่าเราจะให้นกอึมาเป็นเนื้อสดใหม่ไม่ได้ แต่ก็ได้เป็นไข่แทนก็ถือว่าไม่แย่เลย เพราะว่าเราสามารถทำเมนูไข่ทดแทนกันได้ เช่น Bacon and Eggs หรือว่า Pierogi เป็นต้น จากข้อ 2 มีประโยชน์ต่อชาวไร่ชาวสวนสุดๆ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราปลูกพืชเนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้ใช่ไหมว่าจะปลูกพืชอะไร เพราะว่าเกิดจากการสุ่มเมล็ดพืชเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงนกเนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดเราฟลุกปลูกได้ผลไม้เทพๆ อย่างเช่น Dragon Fruit แล้วเราอยากปลูกแต่ผลไม้ชนิดนี้ต่อก็เพียงแค่เอาไปให้นกกิน เพื่อให้มันอึออกมาเป็นเมล็ด Dragon Fruit สุ่ม 1-3 เมล็ด หลังจากนั้นก็นำเมล็ดไปปลูกวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ Dragon Fruit มาปลูกทั้งแปลงก็ถือว่าเป็นกำไรสุดๆค่ะ ส่วนข้อที่ 3 ใช้เวลาที่เราสต็อกเมล็ดพืชเก็บไว้เยอะๆจนใกล้เน่าก็โยนให้นกกินเพื่อให้ได้เมล็ดกลับมาสดใหม่อีกครั้งหนึ่งบอกเลยว่าใช้วิธีนี้เนี่ยเมล็ดไม่มีวันเน่าอย่างแน่นอน หลายคนอาจสงสัยว่าอะไรๆเนี่ยก็บางประเภทบางประเภท แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าประเภทไหนที่นกสามารถกินได้บ้าง โอเค ครั้งนี้เราก็มาพร้อมกับการทดลองแบบละเอียดยิบให้ทุกคนได้รู้กันไปเลย ว่าไอเทมชิ้นไหนใช้ได้หรือว่าไม่ได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูประเภทเนื้อและไข่ที่เราจะมาทำการทดลองในครั้งนี้ประกอบด้วยไข่ ไข่สุก เนื้อเล็ก เนื้อเล็กสุก เนื้อใหญ่ เนื้อใหญ่สุก เนื้อ monster meat เนื้อ monster meat สุก ขากบ ขากบสุก ขาไก่ ขาไก่สุก เนื้อ leafy meat เนื้อ leafy meat สุก ปีกค้างคาว ปีกค้างคาวสุก งวงช้างฤดูร้อน งวงช้างฤดูหนาว งวงช้างสุก เนื้อตากแห้งเล็ก เนื้อตากแห้งใหญ่ และเนื้อ monster meat ตากแห้ง เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่านกจะกินอะไรและไม่กินอะไรบ้าง โอเค สรุปว่านกเนี่ยกินเมนูเนื้อและไข่ทุกอย่างยกเว้นไข่ที่ยังไม่สุกและเนื้อ monster meat ดิบ เพราะฉะนั้นใครที่อยากให้ไข่กับเนื้อ monster meat เนี่ยจะต้องนำไปต้มสุกหรือตากแห้งมาก่อนทุกครั้งเนาะ ส่วนเมนูผลไม้ประกอบด้วยทับทิม ทับทิมสุก แก้วมังกร แก้วมังกรสุก ทุเรียน ทุเรียนสุก เบอร์รี่ เบอร์รี่สุก กล้วย กล้วยสุก แตงโม แตงโมสุก โอเคค่ะ ผลการทดลองปรากฏว่าผลไม้ทุกอย่างที่เราสามารถปลูกเองได้อย่างทับทิม แก้วมังกร ทุเรียน และแตงโม นกกินได้หมด โดยจะอึออกมาเป็นเมล็ดของผลไม้นั้นๆแบบสุ่ม 1-3 เมล็ด แต่ในกรณีที่ผ่านการต้มสุกมาแล้วนกจะไม่กินเลย ส่วนผลไม้ที่เราปลูกเองไม่ได้อย่างเบอร์รี่และกล้วย ไม่ว่าจะเป็นผลไม้แบบสด หรือผ่านการต้มสุกมาแล้วนกก็ไม่กินทั้งนั้นค่ะ โอเคค่ะ มาดูส่วนของผักกันบ้าง ประกอบด้วยแครอท แครอทสุก ข้าวโพด ข้าวโพดสุก มะเขือม่วง มะเขือม่วงสุก ฟักทอง ฟักทองสุก เห็ดแดง เห็ดแดงสุก เห็ดฟ้า เห็ดฟ้าสุก เห็ดเขียว เห็ดเขียวสุก แมนเดรก แมนเดรกสุก ดอกไม้ ดอกไม้ปีศาจ โกลเบอรี่ ดอกแคคตัส ผลแคคตัส ผลแคคตัสสุก ไลเคน ใบไม้ และผลที่ออกมาก็เหมือนกับผลไม้เลย คือนกเนี่ยจะเลือกกินเฉพาะผักที่เราสามารถปลูกเองได้เท่านั้น ประกอบด้วยแครอท ข้าวโพด มะเขือม่วง และฟักทอง โดยมันจะอึออกมาเป็นเมล็ดของผักชนิดนั้นๆในอัตราสุ่ม 1-3 เมล็ด ยกเว้นผักที่ผ่านการปรุงสุก ส่วนผักประเภทอื่นๆนอกจากนี้คือไม่กินเลย เดี๋ยวเรามาลองให้เมล็ดพืชนกกันดูบ้างเนาะ โดยประกอบด้วยเมล็ดพืชธรรมดา เมล็ดพืชธรรมดาปรุงสุก เมล็ดแครอท เมล็ดข้าวโพด เมล็ดมะเขือม่วง และเมล็ดฟักทอง จากการทดลองปรากฏว่านกกินเฉพาะเมล็ดพืชธรรมดาที่ไม่ได้ผ่านการปรุงสุกเท่านั้น ส่วนเมล็ดพืชระบุชนิดพืชผักนั้นนกไม่กินเลย สุดท้ายเราจะมาทำการทดลองกับอาหารประเภทอื่นๆกันบ้าง ประกอบด้วยน้ำผึ้ง บัตเตอร์ นมแพะ ผีเสื้อ Birch nut Birch nut สุก Light bulb น้ำแข็ง rod เมนูอาหาร และอาหารเสีย ผลปรากฏว่านกไม่กินอาหารประเภทนมและประเภทอื่นๆเลย ยกเว้นเมนูอาหารที่ทำมาจากเนื้อ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ได้ลองเอาเมนูอาหารที่ทำจากผักผลไม้เช่น Trail Mix และ Stuffed Eggplant มาให้นกกินดูแล้ว ปรากฏว่ามันไม่กินเลย แต่พอทำ Meaty Stew ซึ่งทำมาจากเนื้อให้กินเนี่ย ปรากฏว่านกสามารถกินได้ แล้วก็อึออกมาเป็นไข่เหมือนกับเมนู Honey Ham ที่เคยให้ไปก่อนหน้านี้ เลยขอฟันธงว่านกกินเมนูอาหารจาก Crock Pot ได้เฉพาะเมนูเนื้อเท่านั้นค่ะ นอกจากประโยชน์ของการเลี้ยงนกที่เราได้แนะนำกันไปแล้ว เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า นกเนี่ยยังมีประโยชน์ลับสุดยอดซ่อนอยู่ด้วยนะ บอกเลยว่าสุดยอดขนาดว่าสามารถช่วยชีวิต player ให้รอดตายในช่วงขาดแคลนอาหารยามฉุกเฉินได้เลยทีเดียว นั่นก็คือ ควักออกมาแดกแม่งนั่นเอง